สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone วันนี้มากินปลาแซลมอนดองน้ำปลานะคะทุกคน ผักก็มีผักแรดิสนะคะ ต้นหอม แล้วก็อันนี้พ่อผักกาดหืนจ้ะ อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นซอส เดี๋ยวนะคะ ซอสวาซาบิค่ะทุกคน มองไม่เห็นเนาะ เพราะว่าถ้วยใหญ่เหลือเกิน <laughs> ซอสวาซาบินะคะทุกคน แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจากเมื่อวานเนาะ เหลือก็เลยเอามาใส่ด้วยกันนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไม่เคยกินปลาแซลมอนดิบสักทีนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่เคย เคยลองกินมาแล้ว แต่ว่ากิน <laughs> ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกว่ายังไงอะ เราไม่เคยกินแบบปลาแซลมอนดิบมาก่อนเนาะ แบบมันเลี่ยนอะ มีความรู้สึกว่าตัวเองเลี่ยนแล้วก็กินไม่ได้ ก็เลยมีนี่ค่ะทุกคน ล้างคาวค่ะทุกคน ก็เลยนี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคน มาดูว่าจะกินได้แค่ไหน กินได้กี่ชิ้น มีพริกด้วยค่ะ ดองใส่พริกแล้วก็กระเทียมค่ะทุกคน ไม่เลวนะ ไม่เลว น้ำหนับ น้ำหนับดิ ชิ้นแรกผ่านไป พริก จริงๆนะเนี่ย ไม่ถนัดใช้ ส้อมเท่าไหร่นะคะเนี่ย มากินไม่ใส่น้ำจิ้มดูสิ จะเป็นยังไง อร่อยเนาะ อร่อย <laughs> เจ๋วเลย ต้นก็กินได้นะคะใบ แซ่บๆจ้ะ ได้การ <laughs> แต่ก่อนเคยกินแบบ ไม่เคย ดองใส่น้ำปลา มาค่ะทุกคน แซ่บหลายได้จ้ะ เฮ้ย อร่อย แซ่บหลาย เอาพริกโรยลงไปเลย อร่อย นัวนัว มาจุ่มลงไปเลย ทั้งช้อนทั้งส้อมนะคะทุกคน <laughs> ขึ้นจมูก เป็นครั้งแรกที่กิน ดองใส่น้ำปลา อร่อย เก็บไว้ผัดได้ ใบเรดิสจ้ะ จิ้มกับพริกไปเลย โอ้โห อร่อยอ่ะ ต้นหอม ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ๆ โอ้ย หิวข้าวเนี่ยท้องร้อง ขอโทษขออภัยอย่างมากเลยค่ะ ครั้งแรกที่กิน ปลาแซลมอน ดองน้ำปลา อร่อย คราวหน้าสงสัยต้องทำใหม่ ขอพริกหน่อย กระเทียม หล่น เทียมหล่น ไปตรงไหนล่ะ <laughs> ผักไม่ยุบเลยนะ แม่นแซ่บ โอ้ยแซ่บเลย จะตักได้ไหมเนี่ย เผ็ดนะ จี๊ดขึ้นหัว <laughs> เหลือสองชิ้น ตามด้วยพริก พริกซอยจ้ะ อือหือ แบบอร่อยอ่ะ มาพริกไปด้วย อร่อย นี่กระเทียม อ๋อ แม่น แซ่บ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า